ตอนนี้รถทัวร์กำลังพามาทางน่าจะมาข้ามที่สะพานตรงด่านที่ชื่อว่า Tuas นะฮะ ไม่ได้เข้าไปที่ เจ บี Central แล้ว เพราะรถคันนี้จะเข้าไปสิงคโปร์ทั้งคันเลยนะฮะ จากตรงนี้ก็จะเข้าสู่ อ่าตมที่ชื่อว่าด่านสุลต่านอาบูบากานะฮะ ฝั่งมาเล ก่อนจะข้ามไปที่ฝั่ง Tuas ของ สิงคโปร์อีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวต้องไปจ๊อบพาสปอร์ตออกที่ด่านนี้กันก่อนนะฮะ ครับพอรถมาถึงด่านเราก็จะจอดให้ เราลงไปจ๊อบพาสปอร์ตออกนะฮะ ลงไป แต่ตัวสัมภาระยังไม่ต้องเอาลงไปตรวจนะฮะ
ลงรถก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ประทับตาหรือที่เรียกว่าจ๊อบพาสปอร์ตออกจากประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เดินกลับมาขึ้นรถของเรานะ โดยการจำหมายเลขรถเอาไว้นะ เพราะอาจเจอรถหน้าตาเหมือนกันหลายคันก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรถประจำทางที่เดินทางข้ามแดนเหมือนกันนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ได้มารถทัวร์อย่างผมก็สามารถเลือกใช้ รถประจำทางข้ามแดนระหว่างมาเลกับสิงคโปร์ได้นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นพอตรวจเสร็จเราก็ เดินกลับขึ้นมาที่รถ โดยเราก็จะใช้วิธีการ จำเลขทะเบียนรถเอาไว้ เพราะว่า รถบริษัทเดียวกันหน้าตาเหมือนกันมีหลายคันนะฮะ นี่อันนี้เป็นรถของ Causeway Link นะเป็นรถ ประจำทางที่วิ่งเชื่อมจาก ยะโฮบารูข้ามด่าน Tuas ไปฝั่ง อ่าสิงคโปร์นะฮะ เฮ้ยเหนื่อยเดินรีบไปหน่อย ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาบนรถ เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากไปจ๊อบพาสปอร์ตออกจากมาเลเซียแล้วแล้วเดี๋ยว เราก็จะเดินทางข้ามไปยังด่าน Tuas ต่อไป และตอนนี้ก็ออกจาก ด่านของมาเลมาแล้วนะฮะทุกคน กำลังจะข้ามสะพานไปฝั่ง ของสิงคโปร์นะฮะ
จากด่าน checkpoint ของมาเลเซียคือด่าน สุลต่านอบูบากาไปจนถึงด่าน checkpoint Tuas ของสิงคโปร์นั้นจะมีระยะทางทั้งหมด หก กิโลเมตรนะฮะ
โอ้มอเตอร์ไซค์ข้ามมาฝั่งมาเลเซียเยอะเลยฮะเนี่ย เพราะฝั่งนี้น้ำมันถูกนะครับ
ตอนนี้ตั้งแต่รถออกจากด่านสุลต่านอบูบากามานะ ก็เปิดไฟในรถแล้วนะฮะ หลังจากขับมามืดๆตลอดทางเลยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามช่วงที่เป็นสะพานนะฮะ โดยช่วงที่เป็นสะพานนั้นมีความยาวถึง หนึ่งจุดเก้าสอง กิโลนะฮะ
ตอนนี้กำลังข้าม ไปฝั่งมาเลเอ้ยจากมาเลเซียไปสิงคโปร์แล้วฮะทุกคน ตรงนี้กำลังข้ามตรง ที่เป็นช่วงช่องแคบระหว่าง ยะโฮบารูกับสิงคโปร์นะ ตรงที่ไฟเยอะๆนั่นเป็นฝั่งสิงคโปร์นะครับ และตรงนี้รถจะพามาที่ด่านชื่อว่า Tuas ไม่ใช่วูดแลนด์แล้วนะฮะ
โซนที่เราเห็นไฟเยอะๆนั่นก็คือเป็นแหล่งที่เป็นที่มาของเงินทองและรายได้ของสิงคโปร์นะฮะ เพราะตรงนี้ก็คือบริเวณที่เป็นศูนย์อุตสาหกรรมและก็ศูนย์กลางการท่าเรือของสิงคโปร์นะฮะ โดยพวกศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการท่าเรือเขาจะไปกองกันอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสิงคโปร์กันนะฮะ และสะพานนี้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น Second Link นะฮะ หรือลิงก์ที่สองทางเชื่อมที่สอง โดยทางเนี้ยรถยนต์ส่วนตัวก็จะเป็นที่นิยมนะฮะ จะเห็นว่ามีรถยนต์ส่วนตัวเข้าออกกันทางนี้เยอะเลยนะฮะ
อ่าเลี้ยวเข้ามาในด่านแล้วนะฮะ
ส่วนใครที่มารถโดยสารสาธารณะ อาจจะต่อรถยากหน่อยนะฮะ ถ้าไม่ใช่รถทัวร์ระหว่างประเทศที่ไปส่งจากจุดถึงจุดเลยอย่างที่ผมนั่งมานะฮะ แต่จะเรียกว่าต่อรถยากก็ไม่ยากนะฮะ เพราะเขาคือสิงคโปร์เขาระบบขนส่งสาธารณะเขาค่อนข้างครอบคลุมนะฮะ เออทุกคนครับลืมบอกไปอย่างหนึ่งสำหรับการที่จะเข้าสิงคโปร์นะฮะ เราจะต้องกรอกอ่าใบเข้าเมืองออนไลน์หรือ ไอ ซี เอ ของสิงคโปร์ก่อนนะฮะ เราสามารถกรอกล่วงหน้าได้สามวันก่อนวันเดินทางนะครับ
ทุกคนครับเมื่อมาถึงด่านของสิงคโปร์แล้วเราจะต้องเอากระเป๋าสัมภาระของเราไปผ่านการตรวจด้วยนะฮะ ตอนที่ออกจากมาเลเซียนั้นเราเดินผ่านออกไปแค่ตัวเราเองของเอาไว้ในรถนะฮะ แต่ตอนที่ถึงฝั่งนี้แล้วย้ำอีกครั้งว่าต้องเอา สัมภาระลงไปตรวจด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมไปผ่านด่านตมของสิงคโปร์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน พอลงรถทัวร์เอากระเป๋ามาแล้วก็จะ มุ่งไปยัง Arrival Hall เหมือนบรรยากาศเหมือนลงที่สนามบินเลยนะฮะ นี่ แต่ต้องเอาของไปด้วยนะครับทุกคน ไปกันฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ เจอกันหลังจากจากตมนะจ๊ะ
ตอนนี้ผมก็ตรวจ ผ่านตมออกมาแล้วนะฮะ ก็มารอรถนะครับ โดยสังเกตเลขทะเบียนของรถคันที่เรามาเนี่ยนะฮะว่าขึ้นที่หมายเลขอะไร ถ้าขึ้นแล้วเนี่ยก็แสดงว่ารถเรารออยู่ที่ชานชาลานั้นนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วรถมักจะช้ากว่าเรานะฮะ ถ้าเราไม่ได้เสียเวลาที่ตมนานผิดปกติ ถ้าออกมาแล้วยังไม่เห็นหมายเลขรถขึ้นก็อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมายเลขก็จะขึ้นนะฮะ แล้วค่อยไปขึ้นรถกัน อ้อ ด่านนี้คนไทยใช้ auto gate นะฮะ เลยเร็วมาก
ทุกคนครับพอ เราออกมาจากตัวด้านในห้อง ของตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยผ่านออกมาแล้วเราก็จะออกมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่ ตารางสีดำๆนั่นนะฮะที่ไฟแดงๆว่า รถที่เรามาเนี่ยเบอร์อะไรและจะจอดที่ช่องจอดหมายเลขที่เท่าไหร่นะฮะหลังจากรู้แล้วเราก็เดินไปขึ้นเลยครับซึ่งช่องจอดรถก็จะเริ่มตั้งแต่ด้านที่มีรถสีเขียวๆนั้น ไล่ไปเรื่อยๆทางด้านขวามือไปเรื่อยๆด้านนี้เลยนะฮะ เพียงแต่เราจะต้องจำเบอร์รถให้ได้ว่ารถทะเบียนอะไร เขาก็จะแจ้งว่ารถทะเบียนนั้นอยู่ที่ช่องหมายเลขอะไรนะฮะพอออกมาจากตมแล้ว
ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการใช้รถ โดยสารระหว่างประเทศรถทัวร์ระหว่างประเทศแบบนี้ก็คือมันสามารถรับเราจากในเมืองของมาเลเซียมาส่งยังบริเวณที่เป็นในเมืองของอ่าสิงคโปร์ได้นะฮะเราสามารถเลือกบริษัทและจุดจอดรถที่ใกล้กับโรงแรมที่เราจองไว้ได้ด้วยนะฮะสะดวกสบายนะครับ ช่วยทำให้ประหยัดเวลากว่าการข้ามโดยใช้รถสาธารณะประจำทางนะฮะซึ่งน่าจะต้องไปต่อรถหลายทอดนะฮะกว่าจะถึงโรงแรมเราได้ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสิงคโปร์โดยสวัสดิภาพแล้วมาถึงโรงแรมแล้วนะฮะ โรงแรมที่ผมพักนั้นอยู่บนถนนเบนคูเลนใกล้ๆกับย่านบูกิสนะฮะ สภาพผมก็จะยมหน่อยๆนะฮะ เนื่องจากเดินทางยาวนานกว่าเวลาที่คาดไว้ซึ่งจริงๆกะว่าจะใช้เวลาแค่ไม่เกินสี่ชั่วโมงแต่รถติดก็เลยเดินทางนานถึงเกือบเจ็ดชั่วโมงนะฮะ อย่างว่าละครับมันเป็นเทศกาลหยุดคริสต์มาสต่อเนื่องยาวถึงปีใหม่ก็จะมีการเดินทางและรถเยอะเป็นพิเศษอย่างนี้นั่นเองนะฮะ และนี่ก็คือโรงแรมที่ผมพัก ที่สิงคโปร์คืนนี้นะก็คือโรงแรมไอบิสซึ่งห้องเขาก็จะเหมือนกันทุกที่ เลยนะฮะ ครับตอนนี้ก็ดึกแล้วขอตัวไปนอนก่อนนะฮะโอ้กว่าจะมาถึงโรงแรมนี่ ดึกเลยทีเดียวนะฮะผิดจากเวลาที่คาดการเอาไว้เยอะทีเดียวขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าชาวชิเดินเที่ยวเวียวเวียวเวียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ